ตัดอีกทีนึง
เดี๋ยว
ถ่ายอาจารย์
มันไม่มีคนนั่งตรงนี้อ่ะเพื่อน เอา โอ้ย
ดูนะครับ อันนี้เป็นวงจรของ การจุดระเบิดใช่ไหมระบบจุดระเบิด อันนี้เป็นอุปกรณ์ ที่เราจะต้องรู้จักว่าในวงจรมีอุปกรณ์อะไรบ้าง นะครับหนึ่งคือ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่กี่โวลต์
12
นับตรงไหน
สอบประกอบระบบจุดระเบิดนะคะ หน้าทองขาวกับแบตเตอรี่ค่ะ ก็ สายต่อสาย ฟิวส์เข้ากับแบตเตอรี่นะคะขั้วบวกค่ะ ก็ไขนะคะ ก็ สายฟิวส์ขั้ว บวกนะคะ ต่อเข้ากับ ขั้วบวกของคอยล์ค่ะ แล้วก็สายขั้วลบของคอยล์ค่ะ เสียบเข้ากับคอนเดนเซอร์นะคะ แล้วก็สายจาก หน้าทองขาวค่ะเสียบข้างบน ก็ต่อไปจะเป็นขั้วลบจากจานจ่ายนะคะ ต่อเข้ากับ แบตเตอรี่ขั้วลบค่ะ แล้วก็สายแบตเตอรี่ขั้วลบนะคะ จะเข้ากับ แบตเตอรี่
ไปโดดไหม
สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อวงจรจุดระเบิดหน้าทองขาว กับแบตเตอรี่ครับ
หน้าทองขาวและแบตเตอรี่ ช้าๆหน่อย ไหนหน้าทองขาวอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อต
จ้าจ้าเดือ
ไฟออกไหมไฟออกที่ไหนเนี่ย ออกที่ใจ
ออกนี่นะ แล้วก็ออกขวา
วันนี้จะมาต่อระบบจุดระเบิดหน้าทองขาวและแบตเตอรี่ครับ ต่อขั้วบวกจากแบตเตอรี่เข้าฟิวส์